ดูมันหนักอยู่นะไหนคุณลองวางมัน <laughs> มันคือบันได เนี่ยมันออกมายาวอย่างนี้ลืมตามามันก็เห็นแล้ว
แล้วเอาของคุณคืออะไร
เขาคือผลไม้ฝรั่ง
คุณลองกัดมันสิ
ไม่กัดเลยเหรอ
ลองเอามือแบบขูดขูดมันสิ เป็นหนังๆอะเอานิ้วดีดดีดมันสิ
ของคุณเป็นอะไร
โอ้เขาเป็นตะหลิว
ตะหลิว
ตะหลิวไม้
ไม้สีอะไร
ไม้ก็ต้องสีน้ำตาลดิ
ไม่ใช่สีเขียวเหรอ
<laughs>
ไม้ไม้ไม้ยาวปะ
ก็ยาวอยู่มันเป็นตะหลิวสำหรับคนกลัวน้ำมัน
ยาวเนาะมันคือบันได
ไม่ใช่ คุณ <laughs> ลองกินดิ
มันยังไม่สุกอะไม่ได้
กัดได้หน่อย
มันยังไม่ได้ล้างก็เลยกัดไม่ได้
เอามีดเอามีดเอามีดหั่น เสียงมันดูเหนียวเกินกว่าจะเป็นผลไม้อะให้เขาเดาปะมันคือมะพร้าว
มันไม่ได้ ถูกต้องนะจ๊ะก็ทายของคุณถูกตั้งแต่เกมยังเริ่มเลย
ของเขาคือตะหลิว
อยู่บ้านป้าคุณดินเนี่ยแล้ววางพาดไปอย่างเงี้ยมันก็มองเห็นเลย